ก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคงบนพื้นฐานของสุขภาพที่ดี โรงพยาบาล World Medical หนึ่งในโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำของประเทศไทย ที่ได้รับมาตรฐานระดับสากล J C I เป็นเครื่องการันตีถึงคุณภาพ ความทันสมัย และความปลอดภัยของโรงพยาบาลในระดับสากล เรามุ่งมั่นในการดูแลด้วยการบริการที่เป็นเลิศ และมีคุณภาพมาตรฐานสูงสุด ใส่ใจในทุกขั้นตอน ทุกรายละเอียด และทุกความต้องการของผู้เข้ารับบริการ ดังดูแลคนในครอบครัว จนสร้างความประทับใจให้กับผู้ใช้บริการจากทั่วทุกมุมโลก ด้วยบุคลากรที่สามารถสื่อสารและเข้าใจความแตกต่างด้านภาษา ไปจนถึงวัฒนธรรมที่หลากหลาย ความสำเร็จของเรามีหัวใจสำคัญคือทีมแพทย์ที่มุ่งมั่น เอาใจใส่ และได้รับการฝึกอบรมมาอย่างดีเยี่ยม โดยเรามีทีมแพทย์และบุคลากรเฉพาะทางทุกสาขา จากสถาบันการแพทย์ชั้นนำที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้และแนวคิดที่ก้าวหน้า มีการเรียนรู้พัฒนาทักษะใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา ทั้งด้านการรักษาฟื้นฟู รวมถึงการส่งเสริมและดูแลสุขภาพ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกปัญหาสุขภาพจะถูกดูแลโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างเข้าใจและเข้าถึงผู้รับบริการทุกคน โรงพยาบาล World Medical ให้ความสำคัญกับความก้าวหน้าทางนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการแพทย์เป็นอย่างยิ่ง เราจึงมุ่งมั่นในการนำเทคโนโลยีทางการแพทย์และนวัตกรรมที่ทันสมัยมาใช้ในการดูแลผู้ป่วย อีกทั้งยังพัฒนาอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์อย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการวินิจฉัยและการรักษาที่แม่นยำ โดยเรามีเทคโนโลยีและเครื่องมือ รวมถึงห้องผ่าตัดที่ทันสมัยได้มาตรฐาน ครอบคลุมทุกศาสตร์การรักษา เพื่อเพิ่มอัตราความสำเร็จและความปลอดภัยในการรักษาให้ดียิ่งขึ้น เรามุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการรักษา และมาตรฐานการบริการของเราอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อส่งมอบสุขภาพ ความสุข และประสบการณ์ในระดับสากล ให้กับผู้รับบริการทุกท่านอย่างมั่นคงและยั่งยืน Your World of Health and Happiness ทุ่มเทการรักษา คุ้มค่าการบริการ วางใจแพทย์เฉพาะทาง